ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ล่องแก่งที่แก่งกระจานล่องแก่งเรือยางนะ ที่แก่งกระจานนะครับ ก็ลำละ หนึ่งพัน บาท ลำหนึ่งนั่งได้ แปดถึงสิบ นะครับข้อแนะนำก็คือนั่งประมาณสัก แปด คนกำลังดีไม่แน่นจนเกินไปนะครับ น้ำวันนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ เดี๋ยวจะรีวิวน้ำให้ดูนะครับ น้ำค่อนข้างเชี่ยวนะ น่าจะลึกด้วยนะครับ ก็เล่นยังไงก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆ เดี๋ยวไปดูในรีวิวแล้วกันนะครับ
ตอนนี้เราก็กำลัง นั่งรถวิบากนะครับ เป็นรถวิบากนะ นี่มาแล้ว นี่กำลังจันเช็คครับ โอ้นี่มาเลย ดูเครื่องซะก่อน ทุกคนทุกคนทุกคนมาเลย ทุกคนนี่โอ้มีโอ้โห ซิ่งมากซิ่งมาก รถมีเทอร์โบก็อย่างนี้ครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นเขื่อน ถึงแล้วนะครับ นี่นี่ก็เป็น อะไรนะบึงบัวบึงบัวนะฮะ ตรงนี้ ตรงเขื่อน แก่งกระจาน ตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับนี่ เชี่ยวมากเชี่ยวมาก เออเชี่ยวมาก บึงไม่เบรก เอวาลิส เป็นไงบ้างทริปนี้มันไหม เย็นสบายนะ โอเค เย็นฉ่ำนะครับพี่พี่เรือชื่ออะไรครับพี่ ชื่อน้องพี่น้องนะมาช่วยช่วยใบเรือให้เรานะครับ โชเฟอร์โชเฟอร์เรือเรานะครับ ล่องแก่งที่นี่ไม่ต้องกลัวอันตรายพ่อพี่เขาบอกว่าเราจะไปในที่ที่ปลอดภัยตลอดนะฮะ ไม่มีจุดอันตรายแน่นอนนะ โนนอ่ายังไงไป โอ้โห เอ๊ เอ
กล้าปะล่ะกล้าปะล่ะ
เจ็บ เจ็บ บ๊ายบายเลยบ๊ายบายเลย สิบสิบไหนพายดิหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ที่พักที่นี่ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นแนวแบบกระโจมแบบนี้นะก็หลังประมาณไม่แพงนะสองพันห้า เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น มีลานหญ้าข้างหน้า ชื่ออะไร
อันนี้อะไรผม จำชื่อไม่ได้
เออ มันเป็นรีสอร์ทใหม่เพิ่งเปิดจำไม่ได้นะครับ อะไรนะพี่นะ